สวัสดีครับ ชาวสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังข้อคิดจากหนังสือ Letters from a Stoic นะครับของ Seneca นะครับ 6 บทเรียนนะครับที่ได้จาก Letter from a Stoic นะครับ ก็เป็น งานของ Seneca the Younger ก็เป็นลูกนะครับ เป็น Seneca ที่เรารู้จักนะแต่หมายถึงว่า มันก็มีถ้าศึกษาประวัติมันจะมี Seneca ผู้พ่อ Seneca ผู้ลูกเนี่ยก็นะฮะ อันนี้ก็เป็นของ Seneca ที่เป็นบุคคลต้นแบบเป็นนักปราชญ์ต้นแบบของสโตอิกนะครับ เขาบอกว่านี่เป็นชุดจดหมายเชิงปรัชญานะครับที่ให้ข้อมูลเชิงลึก ที่มีค่าเกี่ยวกับคำสอนของสโตอิกนะครับแล้วก็ ภูมิปัญญาที่เป็นเชิงปฏิบัตินะครับซึ่งเป็น เหมือนกับแก่นของสโตอิกจริงๆนะครับ6ข้อนี้ฮะ ก็ว่าด้วยตั้งแต่ข้อแรกคือ มุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่คุณควบคุมได้นี่ก็เป็นแก่นเป็นเหมือนกับแกนของสโตอิกครับ แยกแยะ สิ่งที่คุณควบคุมได้กับ สิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ครับต้องแยกให้ได้ครับนะ นี่เป็นบทเรียนแรกครับและเป็นเหมือนกับบทเรียนสำคัญถ้าคุณทำได้นะ มันจะง่ายขึ้นจริงๆมันก็ไม่ยากครับนะ เพียงแค่ว่าเราจะยอมรับได้หรือเปล่าว่า สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นั้นอ่ะมันไม่ได้จริงๆอันนี้สำคัญตรงนี้สำคัญนะครับ ปรัชญาสโตอิกนั้นเน้นย้ำถึงความสำคัญของการโฟกัสนะฮะ และความพยายามไปสิ่งที่เราควบคุมได้นะฮะ Seneca เนี่ยสนับสนุนให้ผู้อ่านครับปล่อยวางครับ ความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ภายนอกครับ ปล่อยวางอะไรก็ตามที่เราควบคุมไม่ได้ครับแล้วก็โฟกัส ไปที่ การปลูกฝังคุณธรรมภายในและการตัดสินใจ เลือกสิ่งที่ดีสุดครับเลือกสิ่งที่เราสามารถทำได้มากที่สุดในเวลาปัจจุบันครับคือ โฟกัสสิ่งที่เราควบคุมได้ อยู่กับปัจจุบันครับนี่คือสิ่งที่ Seneca พยายามเน้นย้ำนะครับ ต่อมาคือ Seneca ให้เรายอมรับชะตากรรมครับแล้วก็ความไม่เที่ยงครับนะ Seneca นี่ เขาเน้นย้ำฮะซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับถึงลักษณะ ความเป็นชั่วคราวของชีวิตครับ แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงนั้น เป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้ครับ ผมชอบประเด็นนี้นะคือแต่ก่อนนี่ มันก็มีคนหลายคนที่บอกว่าใครก็ตามที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดีนะเป็นคนที่แย่ คนที่ดีต้องรักต้องมีคำมั่นสัญญาต้องทำตามคำสัญญา ต้องดีเสมอต้นเสมอปลายนะ จะว่าไปแล้วเนี่ยพอมาศึกษาสโตอิกก็เข้าใจจริงๆอะ การที่เราไปมุ่งหวังนะไปคาดหวังให้คนอื่นเนี่ย ต้องเป็นคนที่แบบเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวนะ คือเห็นแก่ตัวเลยแหละครับนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า สรรพสิ่งในโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงครับดังนั้นเนี่ยใจคนก็ต้องเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดานะ ถ้าเราไปคาดหวังให้คนอื่นจะต้องดีจะต้องประเสริฐ ต้องทำดีกับเราเสมอ ตลอดเวลาเนี่ยผมว่าเห็นแก่ตัวมากนะ เพราะสโตอิกนั้น เขาจะให้เรากลับมาโฟกัสที่ความแข็งแกร่งของตัวเราเองฮะ คือ แม้แต่เราเองเราก็เปลี่ยนแปลงฮะแต่ที่สุดแล้วเราก็ต้อง เป็นคนที่ ต้องหนักแน่นน่ะ ต้องมีความมั่นคงอ่ะแล้วก็ต้องมีการ รู้จักว่าอะไรอยู่ในการควบคุมอะไรอยู่นอกเหนือการควบคุมครับนะ ต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมอะไรเงี้ยพวกนี้ครับมันเป็นอะไรที่ คือสโตอิกจะทำให้ผมเนี่ยเปิดใจยอมรับ ความจริงว่าโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงจริงนะ เราทำอะไรไม่ได้ครับเราต้องยอมรับมันครับและโอบรับฮะอ้าแขนรับกระแสแห่งชีวิตครับตระหนักว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องฮะ ถ้าเรายอมรับความไม่เที่ยงของสิ่งต่างนะ เราจะ พบความสงบครับแล้วก็ความยืดหยุ่นมากขึ้นฮะ แค่นี้ฮะ แค่เรายอมรับได้ครับเนี่ย อะไรก็ตามครับ ความสัมพันธ์ฮะ คนอื่นฮะ หรือแม้แต่ตัวเองฮะอย่างวัยเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเนี่ยก็มันเปลี่ยนแปลงทุกอย่างครับ ถ้าเราไม่ต่อต้านเราไม่เกิดการแบบร้อนรนไม่ทุกข์ไม่กังวลกับมันมันก็ง่ายขึ้นฮะชีวิตง่ายขึ้น สงบมากขึ้นยืดหยุ่นมากขึ้นนะ แค่ยอมรับมันครับว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะไม่มีอะไรยั่งยืนฮะ ความเปลี่ยนแปลงคือความยั่งยืนนะฮะ ต่อมาข้อ3ครับคุณธรรมเป็นความดีสูงสุดครับ ปรัชญาสโตอิกนี้ให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรมครับ Seneca เน้นย้ำว่าความสุขและความสมหวังที่แท้จริงนั้น มาจากการปลูกฝังคุณธรรมนะฮะ คุณธรรมคืออะไรครับสติปัญญานะครับ ความกล้าหาญ ความยุติธรรมครับและการความพอประมาณนะเนี่ย คุณธรรม3เรื่องนะปัญญากล้าหาญยุติธรรมพอประมาณนะ อย่างอื่นนั้นที่นอกเหนือจากนี้ไม่ว่าจะเป็นการครอบครองวัตถุนะฮะ และความสำเร็จภายนอกนั้น เป็นเรื่องรองครับ เป็นเรื่องรองจากการ พัฒนาลักษณะทางศีลธรรมของตัวเราเองฮะ ย้ำชัดนะว่า Seneca และก็สโตอิกนั้น เขาจะสอนให้เราเนี่ยกลับมาให้ความสำคัญกับภายในครับ กับตัวเราเองครับเห็นว่ามีสติปัญญามากขึ้นกล้าหาญมากขึ้นยุติธรรมมากขึ้นพอประมาณมากขึ้นครับอะไรก็ตามที่นอกอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็น วัตถุนะที่เราจะต้องครอบครองความสำเร็จนั้นเป็นปัจจัยภายนอกเป็นเรื่องรองครับที่เรา ต้องปล่อยวางกับมันครับเพราะว่ามันจะต้องอะไรครับเปลี่ยนแปลงและไม่เที่ยงครับนะฮะ ต่อมาข้อ4ครับ การเอาชนะความทุกข์ยากด้วยความใจเย็นฮะ Seneca ได้สนับสนุนให้ผู้อ่านนะเผชิญหน้าความท้าทายครับและความทุกข์ยากด้วยความใจเย็นและความยืดหยุ่นฮะ ปรัชญาสโตอิกนะ จะเน้นย้ำว่าความยากลำบากนั้น เป็นส่วนสำคัญของชีวิตฮะโอ้เรื่องนี้ผมว่านะ ถ้าใครยอมรับเรื่องนี้ได้ยอมรับความจริงแล้วก็ <coughs> มองความยากลำบากนั้นมันเป็นส่วนสำคัญนะผมว่าคนนั้นอ่ะ จะกลายเป็นคนพิเศษทันทีฮะเนี่ยผมทำภาพนี้ขึ้นมาเนี่ยว่า ความเป็นสโตอิกนั้นมันเป็นคนส่วนน้อยจริงฮะและเป็นผู้ชนะฮะแต่ mass นั้นจะ เป็นคนที่ดิ้นรนทุกข์ทนอยู่เสมอนะตลอดเวลานะ สิ่งสำคัญเมื่อกี้คืออะไรครับคือว่าเนี่ย ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น โดยเฉพาะ mass เนี่ยพอเห็นความยากลำบากเขาก็ทุกข์ทนครับทรมานแล้วก็เจ็บปวดวิตกกังวลครับซึ่ง มันเป็นการต่อต้านความจริงฮะ มันเป็นการบอกว่าอุปสรรคนั้นใหญ่ของเขาครับแต่ความเป็นสโตอิกนั้นเขาจะให้ครับ อุปสรรคนั้นคือความท้าทายครับนะ น้อมรับมันครับยอมรับมันว่ามันเป็นว่ามันตอนนี้มันเราติดขัดจริงแต่เราก็ พยายามหา แนวทางครับที่จะแก้ไขมันให้ได้ครับพอเรา พยายามหาแนวทางที่แก้ไขนะมันก็เกิดความคิดที่สงบครับและมีเหตุผลฮะเนี่ยสโตอิกจะบอกเราว่านะ ปัญหานั้นเราสามารถเรียนรู้แล้วก็เติบโตจากมันได้นะครับ Seneca แนะนำว่าเราควรมองว่าความยากลำบากนั้นเป็นโอกาสครับ ในการพัฒนาตนเองครับแล้วก็เสริมสร้างความแข็งแกร่งจากภายในนะฮะสโตอิกนั้น จะ บอกว่าเราจะแข็งแกร่ง ก็ต่อเมื่อเรากล้าเผชิญหน้ากับปัญหาครับแล้วก็ เรียนรู้ และใช้ปัญหานั้นใช้อุปสรรคนั้นเป็นโอกาสในการพัฒนาตนเองครับแล้วก็ทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นนะ ต่อมาครับข้อ5คือว่าการแสวงหาการพัฒนาตนเองครับมันก็สอดคล้องกับข้อที่4คือว่า ให้เราเนี่ยอย่างน้อยอย่าง ข้อที่แล้วคือเพื่ออะไรครับ เราเจอปัญหาแล้วมองมันเป็นความท้าทายในการพัฒนาตัวเองครับคือพยายามมองทุกอย่างครับที่เรา ทุกย่างก้าวเราเนี่ยนะ พยายามคิดว่าเราจะพัฒนาตัวเองจากเหตุการณ์ที่เราย่างก้าวไปเจอแต่ละก้าวยังไงนะฮะ อีกแนวทางนึงนะครับพัฒนาตัวเองคือว่า Seneca สนับสนุนให้เราเนี่ย มีการทบทวนตนเองครับทบทวนตนเองแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อเนื่องครับมันคล้ายกับอะไรนะของญี่ปุ่นจำไม่ได้ มันเป็นชื่ออะไรสักอย่างนะ น่ะมันเป็นโอกาสพัฒนาตัวเองต่อเนื่องครับเขาสนับสนุนให้เราเนี่ย ตรวจสอบความคิดครับพฤติกรรมและก็ความปรารถนาเราเองครับแล้วก็ พยายามแสวงหาความรู้ในตัวเองครับแล้วก็พยายามฝึกในการ ควบคุมตัวเองให้มากขึ้นครับนะสโตอิกเขาเชื่อว่านะ วินัยตัวเองเนี่ยสำคัญมากเลยเดี๋ยวผมจะมีสรุปประเด็นนี้มาแชร์ให้ท่านฟังต่อไปในหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ คือวินัยในตัวเองเนี่ยสำคัญมากครับสโตอิกนั้นเขาจะ พยายาม เน้นย้ำนะครับ ปลูกฝังให้เราเนี่ย ควบคุมตัวเองให้ได้ครับนะ แสวงหาปัญญาเพื่อเอามาพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องให้ได้ครับเนี่ย สุดท้ายข้อ 6 ครับ ความสำคัญของมิตรภาพและชุมชนฮะ Seneca บอกว่านะคุณค่าของการปลูกฝังความสำคัญที่ดีนะความสัมพันธ์ที่ดีนะที่มีความหมายมิตรภาพที่แท้จริงนั้นนะ เป็นสิ่งที่มีค่ามากเลยนะฮะสโตอิกเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญนะของการเชื่อมต่อและการสนับสนุนจากคนอื่นครับ ในการนำทางความท้าทายชีวิตนะฮะ Seneca เนี่ย สนับสนุนให้เราเนี่ยนะเข้าไปอยู่ในกลุ่มของคนที่มีคุณธรรมนะครับของคนที่มีความฝันเดียวกันนะของคนที่ สามารถยกระดับเราให้เติบโตมากขึ้นนะครับ นี่มัน ถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะ มันจะทำให้เราเนี่ยมีส่วนร่วมในความ สัมพันธ์ที่เป็นประโยชน์ร่วมกันได้นะครับเนี่ย นี่เป็น 6 บทเรียนนะครับจากหนังสือ Letter from Stoic นะครับ เล่มนี้ไม่มีแปลเป็นไทยนะครับก็ ถือว่าต้องถ้าอ่านต้องอ่านต้นฉบับภาษาอังกฤษนะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ